สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตอนต่อจากเลข7นะครับ ก็จะเป็นเลข8กับเลข9กับเลข0แต่เลข8กับเลข9นะครับ จะเปิดประกอบกันไม่ได้ เพราะเนื่องจากของเจ๊จะ พังไปแล้ว แต่ยังพอเป็นเลขได้อยู่ ได้ จริงๆครับ ไอ้ปุ่มใหญ่ๆตรงนี้ควรจะไปอยู่ ในปุ่มเล็กๆตรงนี้ซึ่งประกอบไม่ได้ เลยเป็นได้แค่นี้ไงครับ นี่ส่วนเลข8ก็พังเรียบร้อย คนนี้ไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าพังจริงไหม นี่ไงพังไม่ใช่หลุดนะ พังจริงๆครับผม อย่าประกันเลยว่าพัง นี่ชิป นี่ จะซึ่งจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ไม่ได้ และรีวิว เลขพวกนี้ไม่ได้ก็เสียดาย แต่เลข0ยัง รีวิวได้อยู่ นัดมารีวิวเลข0กัน0 X รีวิว ขั้นตอนแรกนะครับเปิดออกเลย ขั้นตอนที่2อีกข้างนึงก็เช่นเดียวครับ เปิดนี้ออก ขั้นตอนที่3อันนี้ออก ขั้นตอนที่4ทำอย่างนี้ ขั้นตอนที่5ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรถเก็บน้ำ หรือ นี่ก็จะเป็น เลขศูนย์ที่สามารถแปลงร่างได้ ส่วน บวกลบ คูณหารพวกนี้นะครับจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ ได้นะครับนี่ สำหรับ เลขศูนย์ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว มาดูที่บวกลบคูณหารกันเถอะ เอา บวกกัน บวกง่ายมากมากมาก เอาเท้าที่ติดกันไว้ ออกนี่ บางคนชอบสีแดงแต่บางคนเอาเป็นแบบนี้ เอาหัวเขาออกนี่ เสร็จ เอามือออก ชิบ โอ้ ไอเสร็จเรียบร้อยตัวบวก เรียบร้อยครับตัวบวกดูที่ตัวลบ จะเป็นตัวโปรดของเต็ดเลยนะครับจะเป็นตัวโปรดของเต็ดครับนี่จะเป็นตัวโปรดของเต็ดนะครับ นี่ เพราะว่าขั้นตอนแรกเราก็จะแค่เปิดออกมาครับ นี่ แล้วขั้นตอนที่สองเราก็จะเปิดแขนออกมา เปิดหัวออกมา นี่ แล้วเราก็จะเอามือออกมา เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวเลขลบที่สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับ ต่อไปจะไปเป็นตัวนี้ ซึ่งเป็นคูณนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวคูณ ขั้นตอนแรกนะครับ ชิปไทม์เท้าไทม์อีกข้างนึงเช่นเดียวกันไทม์นี่ไทม์นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวตัวนี้แต่ยังไม่จบในคลิปนี้นะครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับตัว number ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวหารนะครับ นี่จะเป็นตัวหาร ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดหัวออก เปิดหัวหุ่นยนต์เหมือนที่เป็นแบบยิงเลเซอร์ใช่แต่ไม่ใช่ยิงเลเซอร์ ขยับชิปเทเดนกลางขาออกเทเดนนี่พอได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอามือหรือแขนออกไปนะครับ นี่เสร็จแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้สำหรับในการรีวิวตัวเลขหรือ number นะครับ ไว้เจอกันในเซตหน้าหรือคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย